สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับนิยายวาย นิยายเสียงจากช่อง Pariyavit นิยายเสียงนะครับ แอด Pariyavit ขอนำเสนอ นิยายวายสุดฟิน เรื่อง อดีตรักจอมราชัน ตอนที่ 17 ตำแหน่งอัครมเหสี ภาพที่อินทาราเห็นอยู่ตรงหน้านี้ คือความจริงงั้นเหรอ เหตุใดเรื่องทุกข์ใจมากมาย ถึงเกิดขึ้นกับข้า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เวรกรรมหรือไรกันเล่า ถึงได้เฝ้าตอกย้ำ ซ้ำเติมให้เจ็บช้ำอยู่ร่ำไป ท่านอินทารา ในขณะที่ความคิดน้อยเนื้อต่ำใจกำลังโลดแล่นอยู่ในหัวสมอง น้ำใสๆจากสองตากำลังเริ่มไหลเอ่อล้นออกมาคลอเบ้า ขนตางอนยาว กำลังมีหยดน้ำใส เกาะติดขึ้นมาเล็กน้อย เสียงเรียกอ่อนโยน จากคนที่คุ้นเคย ก็ดังอยู่ข้างตัว คันทียืนอยู่ข้างตัว แต่ก็ ไม่ได้ยืนใกล้มากนัก และไม่ได้ยืนให้ตรงกันเลยซะทีเดียว สองมือประสานกันไว้ด้านหน้า ก้มหน้าเล็กน้อยอย่างนอบน้อม ในขณะที่อินทาราหันกลับไป ยังแปลกใจอยู่เลยว่า เขาทำท่าทางอย่างกับเป็นบ่าวรับใช้ อินทารารีบปาบน้ำตา ด้วยเรียวนิ้วมือสวยที่ประดับด้วยเครื่องประดับหลากหลายดูเข้ากันกับเครื่องแต่งกาย ซึ่งองค์ราชันให้ความสำคัญกับชุดที่ร่างเล็กของเขาสวมใส่ในทุกรายละเอียด มีเหตุอันใด หรือท่านคานที รอยยิ้มอ่อนโยนจุดประดับขึ้นที่มุมปากทันทีที่อินทาราหันหน้ามา ความงดงาม เหนือกว่าอิสตรีใดที่เคยได้พบผ่านมา พลันนึกอยากให้องค์ราชันของเขานั้นได้เห็น เลยแอบกระซิบบอกหญิงรับใช้ ให้สะกิดบอกครูชัยชาญให้องค์ราชันหันมามองทางที่อินทารายืนอยู่ พอกว่าจะเสร็จสิ้นพิธีการ เกรงว่าอินทาราจะเฉาไปเสียก่อน นั่นคือผู้ใด จำได้หรือไม่ อินทาราเงียบกริบไม่ตอบคำถามใดๆ จากเด็กที่เคยร่าเริงซุกซนไปตามวัย วันนี้กลับเงียบกริบ เปลี่ยนเป็นคนละคนตั้งแต่เจอเรื่องร้ายๆมาหลายครั้งติดๆกันในชีวิต คานธีจึงพอเข้าใจว่าเพราะเหตุอะไร แต่หากเป็นเด็กคนอื่นในรุ่นราวคราวเดียวกันก็คงจะเตลิดเปิดเปิงไปแล้ว แต่อินทารากลับใช้ความนิ่งเฉยสยบทุกอย่าง ถือเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดในการแก้ไขปัญหา แต่เด็กคนนี้เก็บกดมากเกินไป จนจำเป็นต้องมี คนประคับประคองอย่างใกล้ชิด เขาจึงอาสากับองค์ราชันเพื่อมาดูแลอินทาราอย่างใกล้ชิด ในทุกเมื่อที่ว่างจากกิจสำคัญ นั่นคือ ท่านแม่ทัพวรมันอย่างใดเล่า เมื่ออีกฝ่ายเลือกที่จะเงียบ เขาจึงเริ่มอธิบายต่อ องค์ราชัน ทรงเลือกที่จะบอกท่านอินทาราด้วยเรื่องราวที่ท่านได้เห็นอยู่นี้ แทนคำบอกเล่าด้วยคำพูด พระองค์ทรงสั่งให้หญิงรับใช้ไปแต่งองค์ทรงเครื่องให้ท่านงดงามเหนือใคร เพื่อที่จะให้ท่านได้มาเห็นสิ่งนี้ด้วยตาตัวเอง และได้ยิน กับหู และให้ท่านช่วยสนับสนุน และอยู่เคียงข้างฝ่าบาทให้ถึงที่สุด จนกว่าจะพลัดพรากจากกันไป เป็นคำที่ฝ่าบาททรงฝากให้ข้ามาบอกกับท่าน มองไปสิ ท่านอินทารา มองฝ่าบาท ผ่านสายตาของท่าน ว่าเหมาะสม สมพระเกียรติเพียงใดที่จะดำรงตำแหน่งนี้ อินทารามองตามมือของคานธี ที่ผายออกไปทางท่านแม่ทัพวรมันที่เคยสง่างามเพียงใด ก็ยิ่งสง่างามมากขึ้นไปอีกเป็นร้อยเป็นล้านเท่า เขาต่างหากล่ะ ที่ไม่คู่ควรกับกษัตริย์แห่งแคว้นในเวลานี้ บุรุษเพศ จะเคียงคู่บัลลังก์ของกษัตริย์ไปได้ยังไง เหมาะสมยิ่งแล้วท่าน อินทาราเอ่ยชมแต่ปราศจากรอยยิ้มแย้ม อยู่บนใบหน้า สายตาเศร้าหมอง เพราะเกิด จากความน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาที่ตนเกิดมาเป็นบุรุษ หากเป็นเขาแล้วองค์ราชันคงไม่มีรัชทายาทไว้สืบบัลลังก์ สิ่งที่คิดอยู่ในใจได้แต่เก็บไว้เพียงผู้เดียวอีกเช่นเคย ท่าน้ำสัตบงกฎ สถานที่แห่งนี้คือสถานที่ต้องห้ามสำหรับบุคคลภายนอกที่จะมีสิทธิ์เข้ามาย่างกรายโดยไม่ได้รับอนุญาต เรือนรับรองที่อยู่กลางสระบัวคือสถานที่ลับส่วนตัวสำหรับองค์ราชันและอินทาราเสมอ คนที่รู้จักสถานที่แห่งนี้มีเพียงคันธีสันปตีและท่านวาสุเทพ เท่านั้นที่จะย่างกรายเข้ามาได้ ใครที่ร่วงล้ำเข้ามามีโทษประหารเพียงอย่างเดียว ผิวสีขาวชุดแพรสีแดงสดนั่งอยู่ริมฝั่ง เอื้อมมือเก็บดอกบัวสีชมพูหวานขนาดใหญ่ที่อยู่ไกลจนสุดแขน ถูกการจับจ้องจากร่างหนาที่มองเด็กน้อยแสนซุกซนของเขาอยู่ไกลๆแล้วก็พานให้หัวเราะออกมา ดวงตากลมโตกระพริบค้อนใส่บุคคลที่บังอาจหัวเราะเย้ยหยันเด็กหนุ่มที่เอื้อมมือ ไปเด็ดดอกบัวไม่ถึง อินทารามาที่นี่ทีไรก็เก็บกลับไปทุกที จนจะหมดสวนเพราะร่างบางอดชื่นชมความงามของดอกบัวโบตันสีสดสวยเสียไม่ได้เลยสักครา เดี๋ยวพี่จะสั่งให้สันปตี เอามาปลูกเพิ่ม น้องว่าดีหรือไม่ ขอบพระทัยฝ่าบาท คนพูดขอบคุณแทบจะไม่หันมองหน้าผู้มาเยือนเพราะมัวง่วนอยู่กับการเก็บดอกบัวโบตันที่ตัวเองชื่นชอบอยู่อย่างขมักเขม้น เสียงกระดิ่งที่อยู่กับกำไลดังกรุ้งกลิ้งไพเราะสนอหูยามเมื่อฟังยิ่งแสนเพลินใจและเพลินตา เวลาที่อยู่กับเจ้า เหมือนเป็นการได้พักผ่อนหย่อนใจเสียนี่กระไร เจ้าอินของพี่ องค์ราชันจอมเจ้าเล่ห์ ลอบสูดหอมแก้ม ที่ชุ่มเหงื่อ เพราะออกแรง เพียงเล็กน้อย ทุกวันนี้แสงแดดก็แทบจะไม่ได้เฉียดใกล้ผิวขาวเนียนที่อยู่ในร่างกายอ่อนหวาน ฝ่ามือแดงกล่ำเกิดจากการดึงก้านบัวเพียงแค่ 2-3 ดอก องค์ราชันสงสารร่างเล็กที่ออกแรงดึง จนเส้นคลื่นแขนก็ไม่ขยับเขยื้อน จึงพลางเอื้อมมือยาวกว่า คว้าเด็ดดอกบัวที่เมียรักหมายตาเอาไว้แล้วยื่นให้เพื่อแลกกับรอยยิ้มกว้างอ่อนหวานบนใบหน้าสวย ก่อนที่เจ้าจอมแก่นจะชี้นิ้วไปที่อีกดอกใหญ่ที่ไกลยิ่งกว่า พร้อมเขย่าลำแขนแกร่งเพื่อเป็นการออดอ้อนให้คว้ามาให้ตามใจเมียเด็ก องค์ราชันวรมันพรรษา40 ปี เอื้อมคว้าดอกบัวโบตันจนสุดแขน ดวงตากลมโตเบิกกว้างค้างไว้โดยรุ้นระทึกใจ ริมฝีปากสีแดงสดเผยอออกพอเซ็กซี่ชวนให้มองดังต้องมนต์สะกด เล่นเอาผู้ที่อาสาปฏิบัติภารกิจ เกือบจะหงายหลังจนจมน้ำในสระบัวเพราะมัวแต่มองหน้าเมียไม่มองดอกบัวที่อยู่ตรงปลายมือ อินทาราหัวเราะร่าจนตาหยีเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว คิดไม่ออกเลยว่าหากโลกใบนี้ไม่มีอินทาราอยู่แล้ว เขาจะอยู่อย่างไร ฝ่าบาท ท่านวาสุเทพมาถึงแล้วกระหม่อม รออยู่ด้านใน แต่แล้วเสียงของคันที ที่นำพาขุนนางผู้ใหญ่คนสนิทขององค์ราชันเดินเข้ามากราบทูลว่าหมดเวลาชื่นชมยนโฉมยอดดวงใจของเขา ไปเสียแล้ว ร่างสวมทำได้เพียงพยักหน้าแล้วก็สบถบ่นหน้านิ้วคิ้วขมวด ก่อนจะชวนอินทาราให้เดินตามสะพานไม้ที่ทอดยาวออกไปกลางสระเพื่อกลับเข้ามายังศาลากลางน้ำ ไปเถิดหนาฝ่าบาท อย่าทำอิดออดเรากับเด็ก5 ขวบ อินทาราพูดพร้อมกับหัวเราะ ท่าทางขององค์ราชันของแผ่นดินผู้ยิ่งใหญ่ รู้เยี่ยงนี้พี่มีรับตำแหน่งอันใหญ่หลวงนี้เสียตั้งแต่แรก เหล่าขุนนางน้อยใหญ่ ต่างเอ่ยขานชื่อพระองค์ ว่าเหมาะสมกับตำแหน่ง หามีผู้ใดเหมาะสมไม่ จึงได้เสนอชื่อพระองค์ไป ถึงจะเป็นเยี่ยงนั้น พวกที่เสนอชื่อข้า ก็สบายไปเลย อย่าทรงเอ่ยเสียงดังไป เดินมานู่นแล้วฝ่าบาท อินทาราชี้นิ้วไปทางท่านวาสุเทพ ที่กำลังเดินออกมา เพราะอดรนทนไม่ไหว รู้นิสัยน้องชายต่างสายเลือดดีว่าคงอิดออดอ้อนเมียเด็กอยู่นานเกิน ปล่อยให้เขานอนจนต้อง ออกมาตามเสียเอง ถวายบังคมฝ่าบาท ท่านพี่มาพอดีเลย กำลังเอ่ยนินทาท่าน ว่าพอเสนอชื่อข้าขึ้นรับตำแหน่ง คนเสนอชื่อ ก็สบายไปเลย ฝ่าบาท อินทาราทำเสียงดุองค์ราชันเสียงหลง เมื่อเห็นสองพี่น้องพูดประชดประชันกันเสียงดัง ว่าพร้อมกับเรียวนิ้วมือเล็กฟาดดังเพี้ยลงที่หลังฝ่ามือหนาอย่างลืมตัว จนพี่ชายที่แสนห่วงใยและหวังดีมาตลอดหัวเราะเสียงหลงลั่น ก่อนที่อินทาราจะขอตัวเข้าไปที่เรือนนอนด้านในของสัตบงกชแห่งนี้เพื่อปล่อยให้สองพี่น้องได้ปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับเรื่องราชการแผ่นดิน วาสุเทพอดอมยิ้มตามชื่นชมในความรู้กาลเทศะของเด็กน้อยน่ารักคนนี้ไม่ได้ ผิดกับอีกคน ที่เอาแต่ลังน้องไว้ให้อยู่ข้างกายจนโดนหยิกซ้ำอีกรอบ น่าเสียดาย น่าจะเป็นสตรี ให้แล้วรอดไป ท่านพี่พูดอันใด ท่านก็รู้ว่าข้ามิปรารถนาอิสตรี องค์ราชันขึ้นเสียงกล้าวทันทีที่พี่ชายเอ่ยขึ้นอย่างนั้น ฝ่าบาทอย่าทรงกลิ้วไป นี่แหละคือเหตุผลที่ข้า เร่งเดินทางมาพบพระองค์ เหล่าขุนนางเห็นพ้องต้องกันว่าท่านควรมีอัครมเหสีคู่เคียงบัลลังก์เสียที ดำรงตำแหน่งมานานพอสมควร เป็นกษัตริย์ ควรมีอัครมเหสีคู่กายถึงจะสมบูรณ์ ท่านหมายถึงอินทารางั้นหรือ มิเป็นเช่นนั้นกระหม่อม หากแต่เป็นลูกสาวของท่านอุปราชฝ่าบาท ท่านพี่ก็รู้ว่าข้าไม่ วรมัน ก็แค่ดำรงตำแหน่งบังหน้า เจ้าจักตกแต่งไปแล้วจะมิไปหาสักวันก็ยังได้ ขอแค่มีอัครมเหสีให้พวกเขาก็เพียงพอ ฮะ ท่านก็พูดง่ายอีกแล้วนะ เหมือนคราที่ท่านให้ข้าขึ้นรับตำแหน่งไม่มีผิด ข้าว่าแล้วจะต้องมีปัญหา มาเป็นหอกแทงใจข้า แต่งกับนางแล้วมิไปหานางสักวัน จะมิเป็นเรื่องใหญ่โตหรือ อีกทั้งจิตใจของอินทาราเมียข้า เพิ่งจะเริ่มดีก็ต้องมาพบพาน กับเรื่องเศร้าหมอง อีกคาสิแล้ว อินทาราเป็นคนเข้าใจง่าย เขาไม่ใช่เด็กมักใหญ่ใฝ่สูง จักมีก็แต่ ไม่ได้ครองตำแหน่งอัครมเหสีแห่งแคว้น แต่ก็ได้ครองทั้งกายและหัวใจของเจ้าเท่านั้น ก็เพียงพอแล้วไม่ใช่หรือ เจ้าก็ยังอยู่กับเมียรักของเจ้า ทุกที่วาราตรีเยี่ยงเดิม เฮ้ย แล้วต้องทำประการใด หาฤกษ์ เฮ้ย ไปหาฤกษ์มา รับทราบกระหม่อม กระหม่อมทูลลา องค์ราชันแห่งแคว้นมฤคพิทักษ์ถอนหายใจเฮือกออกมาหลังจากที่ไม่ได้มีเรื่องหนักใจมาเสียนาน จะพูดยังไงกับอินทาราให้เจ็บช้ำน้ำใจน้อยที่สุด คิดหาคำพูดใด ไม่ออกเลย อินทารา เจ้าอินของพี่ พี่จะต้องทำให้น้องเจ็บช้ำน้ำใจ อีกแล้วนะ จบตอนที่17ลงไปแล้วนะครับ หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้รับความเพลิดเพลิน แล้วมาติดตามลุ้นกันว่า ตอนต่อไป จะสนุก และน่าลุ้นขนาดไหน โปรดติดตามรับฟัง EP ต่อไปได้ในวันถัดไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Pariyavit นิยายเสียง และอย่าลืม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ